โอเคครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผม Gotex นะครับ 1989 นะครับ วันนี้ นะฮะก็ได้มาทำการตั้งเสาวิทยุสื่อสารนะครับ ให้กับทีมกู้ภัยหนองกี่ นะครับ ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ที่ทุ่งนา นะครับโกเทคนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาตั้งเสาวิทยุนะครับให้กับทีมงานกู้ภัย นะครับอำเภอหนองกี่ของเรานะครับ ก็นี่นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการ ติดตั้งเสาพูนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ เสาพูจะเป็นเหล็กนะครับ นี่ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ติดตั้งรอกเพื่อที่จะ ดึงเสา ขึ้นไปทีละ 1 ท่อนท่อนละ 3 เมตรนะครับ คุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็น ตอหม้อขออภัยครับตอหม้อไว้ดึงสลิงนะครับ คุณผู้ชม นะครับตอหม้อไว้ดึงสลิง นะครับ ที่เราทำสูงขนาดนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะ กระชับพื้นที่นะครับ ในการดึงสลิงเพื่อที่จะไม่ให้กีดขวาง พื้นที่ข้างล่างมากเกินไป นะครับ แล้วก็ตั้งตอหม้อให้สูงขึ้นนะครับ เป็นท่อ ขนาด 40 เซนนะครับ วงใน 40 เซนนะครับ จุดศูนย์กลาง 40 เซนนะครับ เราก็ตั้งกัน ประมาณนี้ นะครับ ตรงกลางนี้ก็ไว้เสาวิทยุสื่อสาร นะครับ อันนี้ก็ตั้งขึ้นอีกนะครับ ในอนาคตเผื่อจะมีรถผ่านนะครับ เราก็ได้ทำการตั้ง ตอหม้อขึ้นสูงหน่อยนะครับ ไว้ยึดสลิงนะครับ คุณผู้ชมข้างในเราก็เสริมเหล็ก นะครับ ให้แข็งแรงเอา ซีแพค มาเท นะครับ ตามนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ อยู่บนเสา tower นะครับ เสาวิทยุสื่อสารนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นได้ สองท่อนแล้วนะครับ ก็ระดับความสูงประมาณ 6 เมตร นะครับ ประมาณ 6 เมตรนะครับ บรรยากาศความสูงก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีความเสียวเพราะว่าท่อนที่ 2 เรายังไม่ได้ใส่สลิง ยังไม่ได้ดึงสลิงนะครับ คุณผู้ชมนี่นะฮะ ก็ทีมงานข้างล่างเขากำลัง จะใส่สลิงเซตระบบสลิงอยู่นะครับ ท่อนที่ 3 ระดับความสูง 9 เมตรครับคุณผู้ชมครับ ก็ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในการติดตั้งเสา tower นะครับ เสาวิทยุสื่อสารของหน่วยกู้ภัยหนองกี่ นะครับ ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ขึ้นได้ประมาณ 15 เมตรแล้วนะครับ เสาวิทยุสื่อสาร หน่วยกู้ภัยหนองกี่นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นได้ 15 เมตรแล้ว ผมก็ได้ลงมา สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ก็ให้น้องๆ ได้ ขึ้นต่อนะครับ ก็พักเที่ยงพักอะไรให้เรียบร้อย ครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นไประดับความสูงประมาณ 15 เมตรแล้วนะครับ ประมาณ 15 เมตรแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นเสร็จขณะนี้เวลาประมาณ13 นาฬิกา นะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับผม ตอนนี้ก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งนะครับ เพื่อ ตั้งเสาวิทยุสื่อสารนะครับ เพื่อการประสานงานช่วยเหลือพี่น้องในอำเภอและอำเภอใกล้เคียงนะครับ ของทีมงานหน่วยกู้ภัยอำเภอหนองกี่ของเรา นะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับผม
สัมภาษณ์เลย สัมภาษณ์ว่า
นี่ อันนี้จะขึ้นต่อนะครับพี่ออฟนะครับ อันนี้อาจารย์ปุ ก็ได้ลางานมาช่วยกัน อันนี้ก็เป็น ทีมงานนะครับ ก็ เตรียมอุปกรณ์ใส่สายสลิงใน เสาวิทยุสื่อสารนะครับจะเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าท่อนต่อไปก็จะเป็น ดึงสลิงนะครับ ในรายละเอียดก็จะเป็น
ซาเล้งจอดอยู่ข้าง
6 เมตรดึง
เราแบงค์
6 เมตรดึงสลิง 1 ครั้งนะครับ
ต้นยังไม่เอาออกมา
พอยัง เอามีแล้วนะ
โอเคนี่นะครับก็ ช่างออฟของเราก็กำลังจะใส่ safety นะครับ นี่ก็ น้องอีกหนึ่งคน
เย็บรวมของเขามาบริจาคหรือเปล่า มอไซค์กูเก็บไปขายดีกว่า
ขณะนี้เวลาประมาณ 13 นาฬิกา 30 นาที 13 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ในรอบบ่ายหลังจากที่เราพักทานข้าวกัน นะครับ ก็ทำการขึ้นเสาอีก นะครับ ก็จะขึ้น ให้เสร็จภายใน วันนี้นะครับ 11 ท่อน 33 เมตรนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เฮียเลของเรา นะครับ ตอนนี้ก็ได้ 7 ท่อนแล้วนะครับ 7 3 21 21 เมตร นะครับท่อนละ 3 เมตรนะครับคุณผู้ชม นะครับตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่ กู้ภัยหนองกี่ นะครับก็ได้ช่วยกัน นะครับทำการติดตั้งเสาสถานีวิทยุสื่อสาร นะครับเพื่อ ช่วยเหลือ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอหนองกี่และอำเภอใกล้เคียงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ บ่าย 2นะครับ14 นาฬิกาครับคุณผู้ชมครับก็ ทำกันตากแดดขยันขันแข็งครับคุณผู้ชมนะครับก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน นะครับช่วยเหลือครับจุดมุ่งหมายของเราเพื่อการประสานงาน นะครับเพื่อการประสานงาน ในการติดต่อสื่อสาร นะครับเพื่อช่วยเหลือญาติพี่น้องช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องในอำเภอหนองกี่และอำเภอใกล้เคียงครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะ ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลำดับ ความสูงประมาณ21 เมตรนะครับ21 เมตร นะครับใช้ 7 ท่อนนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ นะครับก็ทำการดึงสลิงอีกแล้ว นะครับตอนนี้เราดึงสลิงกันเส้นที่3แล้วนะครับ นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ระดับความสูงนะครับก็27 เมตร นะครับ27 เมตรแล้ว นะครับก็เหลืออีกประมาณ2ท่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เหลืออีก2ท่อน ท่อนนี้กับท่อนนี้ นะครับ เป็น33 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
เลี้ยวไปเลี้ยวมาภาพจริงเนาะ
นี่นะฮะ ผม ก็อยู่ข้างบนนะครับตรง ตอหม้อดึงสลิงนะครับอันนี้นะครับเป็นแผ่นเพจ นะครับสามารถทำตัวยึดสลิงได้เยอะเลยทีเดียวนะครับนะฮะตอนนี้ก็ยึดสลิง ทั้งหมด4เส้นแล้วนะครับคุณผู้ชม นะครับมองเห็นไหมครับเนี่ย1 2 3 4นะครับ1 2 3 4เส้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะ มาถ่ายความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ทีมงานนะครับก็กำลังจะขัด เอากระดาษทรายขัดนะครับทาจาระบี นะครับเพื่อที่จะนำขึ้นไปติดตั้งบนยอดเสานะครับท่อนที่ 30นะครับอันนี้สีแดงนะครับท่อนที่30นะครับสีขาว ตรงนี้นะครับท่อนที่33นะครับคุณผู้ชมหลังจากขึ้นท่อนที่33เสร็จแล้วเราก็จะนำ ไดโพลนะครับไดโพล4 stack นะครับขึ้นไปติดตั้งบนยอดเสานะครับคุณผู้ชมครับเพื่อ การประสานงาน นะครับติดต่อสื่อสารนะครับช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับในเขตอำเภอหนองกี่และเขตอำเภอใกล้เคียงนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ก็เลยให้ทีมงานนะครับก็ลงมาก่อนนะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับขึ้นท่อนที่33ไปแล้ว นะครับแต่ว่าฝนตกฝนมาแรงนะครับพายุฝนมาแรงนี่คุณผู้ชมครับ ก็มืดครึ้มกันเลยนะครับ ก็ให้ลงมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัย นะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับแต่ฟ้าฝน ก็ มา พอดีนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับคุณผู้ชมก็ให้ทีมงาน ได้ลงมาก่อน เป็นไงครับใกล้จะเสร็จแล้ว
อีกนิดเดียวฮะ เพราะว่าทุกคนเก่งมาก
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียว
ฝนตกทีมงานเรา ตอนนี้ก็กำลังเป็นห่วง ตัวขึ้นอยู่ครับกำลังเป็นห่วงกำลังลงมานะครับใกล้ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นวันที่2นะครับของการ ตั้งเสาวิทยุสื่อสาร นะครับเป็นวันที่2เมื่อวาน นะครับ ก็มีฝนฟ้านะครับได้มากวนในการทำงานของพวกเรา นะครับก็ไม่เสร็จนะครับก็เหลืออีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็ขึ้นไปได้ประมาณ ไม่ใช่ประมาณสิครับอันนี้ขึ้นได้หมดแล้วครบแล้วนะครับ11ท่อน จำนวน ระยะความสูง33เมตรนะครับก็ขึ้นไป หมดทุกท่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เหลือแต่เอาไดโพล4 stack ขึ้นไปติดครับแล้วก็ตั้งไปเซตระบบ สายล่อฟ้าระบบ ไฟ กระพริบนะครับ ก็วันนี้วันที่2นะครับเป็นการทำงานวันที่2วันนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับนี่นะครับเสาวิทยุสื่อสาร นะครับ ระยะความสูง33เมตร11ท่อน นะครับ โอเคครับมาดูกันเลย โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้ นะครับก็ได้ ทำการเอาสายอากาศ ไดโพล4 stack นะครับขึ้นไปติดบนยอดเสา 33 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการนะครับติดตั้งอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วก็จะเซตระบบนะครับเซตระบบ สายล่อฟ้านะครับ วันนี้เราก็ได้ ทำการเซตระบบสายล่อฟ้าไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวสายล่อฟ้าประมาณแบบนี้ นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ครับ พอติดตั้ง ไดโพลเสร็จแล้วเราก็จะนำตัวนี้ขึ้นนะครับคุณผู้ชมนำตัวนี้ขึ้นไปเพื่อจะทำการเป็นสายล่อฟ้า นะครับ แล้วก็ตอก ทองแดงนะครับ ความยาวประมาณ2เมตร40 2เมตร50เซน นะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากเมื่อวานนะครับก็ได้ หนีพายุกัน นะครับ แล้วก็เป็นห่วง คนที่ทำงานบนที่สูงด้วยนะครับ ทีมงานเรานะครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับก็ได้ทำการติดตั้งไดโพลแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะซูมให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้ระดับความสูงนะครับประมาณ33 เมตร ระดับความสูง 33 เมตรนะครับ แล้วจะยื่นห่วงขึ้นไปอีก นะครับ ประมาณ 1 เมตร นะครับ ทีมงานกำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เสร็จสับเรียบร้อย นะครับ เสร็จสับเรียบร้อย 33 เมตร ใส่ไดโฟน 4 stack ข้างบนติดตั้ง สายล่อฟ้านะครับ ไม่ให้ ฟ้าผ่าแล้วก็ทำให้วัสดุอุปกรณ์สื่อสารนั้นพังลง นะครับ ติดตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ผ่านกฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับ ผมจะได้นำเสนอคลิปใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เพื่อ การบันเทิง นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับ คุณผู้ชมครับ ก็ติดตาม นะครับ รับชมกันเพื่อความบันเทิงนะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ